ยิ้ม
โอ้ส้มตำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไอ้เก่งกาจแซ่บมหึมา
แซ่บมหาศาลนี่แหละ
อุ๊ย นี่น้ำปลาร้าเชิญยิ้มนี่คะ
แม่นแล้วอันเนี้ยน้ำปลาร้าเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีการันตีความแซ่บครับ
ป้าจับซื่อๆกับอารมณ์ดีเหรอเด้นี่
นั่นนั่นนั่นเห็นว่าไอบอกแล้ว
อย่างนี้ต้องจัดเอาตำปูปลาร้าหนึ่งอ่อมหมูหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งกินนี่
ได้รอสักครู่
ยังรอสักครู่
อ๋อ
ที่สำคัญที่สำคัญ
อันอย่างอีกอะ
น้ำปลาร้าเชิญยิ้ม3 ขวด
โอ้จัดให้เลยไม่ใช่ปัญหา
เฮ้ย
ไป
ฝากเด้อฝากเด้อ อร่อยแน่ๆอร่อยแน่ๆเป็นตาแซ่บเนาะ
ใส่เลย แซ่บ
ทอมมี่
วีโอ้ยวีวีโหจำแทบไม่ได้เลยนี่ถามจริงๆแกอวบอ้วนขึ้นปะเนี่ยและที่สำคัญปอดบวมหรือเปล่าคะเนี่ย
อุ้ย ตายแล้วมันชัดขนาดนั้นเลยเหรอแก
โอ้โหไม่ชัดเกือบทิ่มตาแตกเลยนี่ตั้งแต่500
ว้ย
เมตรฉันยังเห็นแกอยู่เลยนะ
อุ้ย
ถามจริงๆเถอะเด็กมานอนขวางอยู่เหรอคะ
นี่แกเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าเอาเรื่องอ้วนดีกว่า
เออดีเพราะคุยเรื่องนี้ฉันรู้สึกด้อยไปเลยอ่ะ
นี่เธอ ฉันน่ะอยากลดความอ้วนมากเลยแต่ว่าฟิตเนสมันปิดนะสิ
ดีเลยแกนี่พอดีเลยนะฉันเนี่ยไปอ่านเจอมาแกลองออกกำลังกายแบบเบาๆไหมล่ะเขาว่ากันนะการเดินเนี่ยนะเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งทำให้ผอมด้วย
โอ้โหไม่จริงหรอกแกถ้าเป็นอย่างนั้นนะบุรุษไปรษณีย์ป่านนี้นะหุ่นดีเป็นอมตะแข็งแรงเปล่า
เหรอ
โอ้โหอ้วนอยู่เลย
เออเอางี้ละกันแกลองว่ายน้ำไหมล่ะฉันอ่านเจอมาเหมือนกันการว่ายน้ำนะทำให้ผอมลงออกกำลังกายด้วยและที่สำคัญนะแกต้องกินปลาแล้วก็กินน้ำเยอะๆ3 อย่าง
ทอมมี่ พูดมาได้ยังไงเนี่ยแกดูปลาวาฬดิปลาวาฬอ่ะมันว่ายน้ำมาทั้งชีวิตแถมยังกินปลาอีกด้วยดื่มน้ำก็เยอะมันยังอ้วนอยู่เลย
เอาเหรอ
โอ้โหหาจากไหน
เอางี้ละกันแกอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรดีกว่าฉันว่านะ
อยู่เฉยๆอันนี้ดีที่สุดเลยแกดูอย่างเต่าสิมันอยู่เฉยๆเดินช้าๆทำอะไรช้าๆอายุมันตั้ง500-600 ปีเลยนะแกฉันจะอยู่เฉยๆแบบเต่า
โอ้ยฉันไปดีกว่า
ไปไหนอะ
ไปบ้านไปอยู่เฉยๆคนอย่างแกนะไม่ฟังฉันไม่มีโอกาสได้ผอมเหมือนฉันหรอก
อุ้ย
ไปละ
โอ้โห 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 ดู น้ำปลาร้าเชิญยิ้ม
นี่เด้อ ตามสั่งตามสั่งิ
เป ด
แซ่บบอหอมบอ
หอมมากจังสี่ต้องแซ่บมหาศาล
ดีอยู่แล้วน้ำปลาร้าเชิญยิ้มซื้อไปกินก็ได้ซื้อไปขายก็รวยนะครับ